สวัสดีครับเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ มื้อนี้บรรยากาศก็คึกคักนะครับ พ่อค้านายฮ้อยเฮาหลายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไดโอ้ยมื้อวานก็ฝนตกคักเนาะ นายนายผมมาฮอดก็เฮิงทางนี่กลับเลย <laughs> เบิ่งบรรยากาศข้างในนะครับ พ่อค้านายฮ้อย ถือว่าคึกคักครับมื้อนี้ คึกคักหลายมื้อนี้คึกคัก มื้อวานควายมาหลายบ่ครับมื้อวาน บ่ฝนตกเนี่ย
เจ้าก็มาสู้อย่างเดียวก็เจ้าเลย
<laughs>
นะ ดีดี
ได้ได้บ้างได้
เอาไปซื้อถูกคนนั้นรถให้อยู่คนน่ะ
อันตะวลาหรือวอหยอเดี๋ยวเอาไม่เนาะ นี่
ยาย
วอหยอ
ต่อให้นะ
วอหยอเนาะ
โอ้ลาว โอ้ลาวโอ้ลาว
บ้าคือว่าสีไว้จะแบบแบบ
เน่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  เอาไว้ต่อได้เน่ไป
บ่ไปยังบ่ไปยัง เตะก็บ่เจ็บปานใดดอกเตะ
บ้าบ้าบ้าลูกพี่
เด้อ
ไปไป
ความเจ็บปวดค่อย
เท่าไรครับนี่
เอามา
ว่าเท่าไรนี่
เก้าพันเอสเก้าพันเอส
อ๋อ
เก้าพันเอส
เบิ่งครับบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือท่าแร่อำเภอเมืองสกลนครของเฮา นายฮ้อยพ่อค้าเต็มนะครับ เบิ่งราคางัวมื้อนี้นะครับ เท่าไรครับพ่อนี่ของไผเนาะนี่ เท่าไรครับนี่
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันท้องวะครับ ท้องนี่เนาะ เบิ่งคือยังท้องมันบ่พ่อ
ว่าครับว่าอะไรเรื่องโค้ง
อืม โอ้อ้วนดีขนาดเนาะ
อาศัยยิงเนื้อ
เออ สองหมื่น
สองหมื่นสามพัน
เออสองหมื่นสามพันราคาต่อรองได้อีก มีเบอร์โทรบ่ครับพ่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสี่แปด
หกสี่แปด
หกเก้าห้าห้า
หกเก้าห้าห้านะครับ
ห้อยเอกคนละแก้ว
ครับน้อยเอกโคตรนาแก้วผู้ใดสนใจ งัวนะครับเด้อสองหมื่นสามบนอ้วน พ่อเลี้ยงครับ พ่อค้าแม่ค้าเฮากัน ถือว่า หลายครับมื้อนี้ โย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  โอ้
จะพัน
คึกคักคึกคักมื้อนี้ ไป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 
เล็กน้อยบ่ ได้เล็กน้อย
เดี๋ยวพ่อขายเบิดแล้วบ่ ข้างใน ใส่สามตัวมัดไอ้สีต่างๆหมู่นี่บ่ อ๋อก็ได้แต่สีแปลกๆเท่าใดล่ะพ่อซ้ำนั่น
ได้ละแปดพันห้า
อ๋อตัวละแปดพันห้า แม่แยกลูกเนาะพ่อเนาะ
ขายไปแล้วลูกมัน
เออแม่แยกลูก
แม่มันนี่
แปดพันห้า อะไรอยากเอาไปคุ้น เอาไปคุ้นไปเลี้ยง ปล่อยใช้ป้ายยาง มาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเนาะ ผมก็มีสืบราคาเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องเฮา ผู้ใดสนใจเอาเขาไปเลี้ยงเข้าคอกเข้าขุนกะมาเลือกชมที่ตลาดนัด ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองสกลนครของเฮานะครับ ทุกเสาร์วันเสาร์ วันศุกร์ก็สิเป็นงัว โอ้เถิกใหญ่เท่าไหร่เนาะนี่ครับนี่ไปแล้วบ่ แล้วพ่อเท่าไหร่นี่
ห้องสี่สิบห้าครับ
โอ้สี่หมื่นห้า ว้ายมึงใหญ่คักแต่ว่าเนาะ ก็เป็นพ่อพันธุ์ เป็นพ่อพันธุ์น่ะสบายเด้อนี่ สี่หมื่นห้า นะครับสายเล่ หล่นธรรมชาตินะครับ ราคาสี่หมื่นห้าครับ
ปีพัตเตอร์ครับ
ฮะ
ปีพัตเตอร์
โอ้ปิ้นบ่ ยี่ห้อเพิ่น
ครับ
ปิ้นเมเตอร์โอ้ย <laughs> สี่หมื่นห้าราคายังต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
เออ เบอร์โทรบ่ครับพ่อ มีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
เออเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ไอ้สองสองเก้า
สองสองเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งหนึ่งศูนย์หก พ่ออย่างเนาะ
ไอ้พ่อเบิ้ม
พ่อเบิ้มนะครับผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์ ไอ้มีหยังดอกปินหรือปีดมัตเตอร์เนี่ยครับเพิ่นยี่ห้อเพิ่น ไปเป็นพ่อคุ้มฝูง
ได้
ไปเลี้ยงในคอกในฟาร์มบ่ผิดหวังครับ ราคาพ่อเอาเข้าคอก ตัวแม่นี่นะครับเท่าไหร่นี่ อ๋อ หลายปานใดล่ะพ่อนี่หมื่นกว่า
โมโหแล้วเจ้าของมันไม่อยู่เลย
อืม
อยู่ที่สองหมื่นกว่า
เนาะ พ่อซื้อเขาเลี้ยงทุกมื้อนี่
ตัวเอ้า
ตัวขาตัวขายมาขาย
ขายเบิดแล้วบ่ครับขายเบิดไป
ยังตัวเดียวนี่เลยครับ
โอ้บักทึก
ครับผม
โอ้
มาสามครับผมสามหางวันนี้
อืม
เหลือหนึ่งหางแล้วครับ
ไอ้ควายราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่พันครับผม
สองหมื่นสี่พันควายเผือก เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงจับสัตว์ได้สบาย
แก้วสองแก้วสี่
ครับ ถือว่า
เออมีทำไมได้เยอะเลยเยอะเลย
ไม่ทราบเลย
ไม่ได้เลย
ราคา
ไปแล้ว
ลงไปเรื่อยๆครับ
ประหยัดแท้บอกว่า
สวัสดีครับ เป็นไงเสี่ย เสี่ยเอได้กี่ตัวแล้ว
เอามาขายไม่ได้
ฮะเอามาขาย เอาอะไรมาขายวัว อยู่ไสล่ะพุ่นบ่โซนเสี่ยแบงค์พุ่นบ่ บ่วันนี้ไม่มาทำไมอ่ะไปใส่
มันแบบนี้ว่ามา
อืม
ขายไปวันเดียว
เอได้มากี่ตัว
เดียว
ตัวเดียวเอง
พอดี
เออ
ถอดออกมา
เออ
ยืนคอกก็ได้นะนะ
หน่อยไม่ไม่ได้ชำแหละ
บอก วัวลายอยู่
อืมรู้อะไร
คนลายเลย
เมื่อวานได้มาไหม
มามา เออไม่ได้ขายไฟดอน
เมื่อวานนี่ขายกัวดอน
ไฟดอน เฮ้ย ไม่เดินลอดจะหมดหัวอยู่นี่
เออไปหาดูเผื่อมันได้ซื้อ
เฮ้ยย่าลิ้นใกล้แล้วบอก
โอ้จวดแต่เช้าแล้วพ่อ โอ้งัวหลายเว้ยมื้อนี้ เอ้ยนับดีๆแล้วพ่อเอ้ย
เราจะเป็นหัวใจกัน เออถามถามว่ารอดไปบ่
จะได้ครับได้ไหมจากโตมือนี่
ได้มาทราบโอ้ค่ายนึงแล้วอย่าง
สาม อ๋อใส่สองโตนี่บ่ โอ้บักดังเลือดออกกันบ่ ไปอย่างแท่งเข้าไหม
บ่เหรออันนอนจอมันหน่อยนึงก็ยาใส่แล้วมันเศร้าแล้วล่ะนอนตายแล้วล่ะ
สีก โอ้ ห้องเท่าไหร่ล่ะพ่อท่าน
มือสิบห้าไป
อ๋อหมื่นห้าตัว อีกอีแม่มันเด้
แม่มันเศร้าเย็ด
เศร้าเอ็ด หมื่นห้ากับเศร้าเอ็ดครับ งัว ดังเป็นแผลหน่อยนึงเพิ่นว่า เบิ่งครับบรรยากาศตลาดนัดท่าแร่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครของเฮาเนาะครับผู้ใดต้องการได้งัวได้ควายเขาเลี้ยงเขาฟาร์มเขา ขุนก็มาเลือกมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อหลายมื้อนี้ พี่น้องพ่อค้านายฮ้อยเฮา ถือว่ามาหลาย บ่รู้ว่าสิได้ขายเบิดบ่ ผู้ใดมักตัวใดผู้ใดมักทรงใดก็มาเลือกเอาเด้อครับเด้อผมก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเฮาตัดสินใจและเปรียบเทียบราคากันซื่อๆเนาะครับ สนใจอีหลีเฮาต้องมาเลือกมาเบิ่งเอานะครับตาม ที่ตลาดมาเลือกมาจับเสือกมา เลือกให้มันถูกใจอะครับ ผมก็แค่ถ่ายทำเพื่อเป็น แนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ไปเพื่อในการตัดสินใจซื้อขาย บ่ว่างัวอยู่คอกหรือ จะมาซื้อเนาะครับ ก็พาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อีเล่นี่แหละครับนี่อีเล่ไปแล้วบ่นี่
ตัวละสามสี่ห้าร้อยครับ
สาวสี่เนาะสองตัวเนาะ ตัวละโอ้โหยาวดีแล้วเนาะ สาวสี่ห้าร้อยนะครับเบิ่งครับราคาใส่นี่ราคานี่ใส่นี่นะครับสองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับหัวโลน ราคาเพิ่นห้อง ยังต่อรองได้อีกนะครับ ผู้ใดสายขุนนะครับเพราะเอาไปขุนนะครับนี่สองหมื่นสี่ นะครับ ราคาเพิ่นก็ต่อรองได้คือเก่า โตแม่พร้อม สองหมื่นสี่
ตัวครับ
โอ้เนี่ย โอ้ ท้องพร้อม โอ้ หัวท้องพร้อมครับสองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับราคาเพิ่นท้องไว้สามตัวที่เห็นนี่นี่แหละครับหนึ่งสอง สามนี่ครับ มีเบอร์โทรวะครับ โอ้เจ้าของคุณไปแล้ว <laughs> เอาไปครับสองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ เดี๋ยวครับรอเจ้าของเพิ่นก่อน เบิ่งบรรยากาศครับซื้อขายกันต่อรองกันอยู่ ครับบรรยากาศตลาดนัดท่าแร่ จังหวัดสกลนครครับ คึกคักครับมื้อนี้ เจ้าของเพิ่นมาแล้วง่ายครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกรอยอื่นนะครับเบิ่งไส้อื่น บรรยากาศตลาดนัด เสียงดังรำคาญแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ เอ่อ บ่อันนั้นนะครับผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่งมาเลือกซื้อเลือกหา นะครับ ตลาดนัดโคกระบือท่าแร่เฮา มีทุกเสาร์นะครับ ใครสนใจเขาไปเลี้ยงเขาไปขุน สายขุนหลายครับมื้อนี้ สายขุนเพิ่น เดี๋ยวได้ ได้มาจากโต ได้
แม่ลูกนี่ครับนี่
ได้กำเงินแล้วโอ้ขายได้เดี๋ยวนี้นี่เนาะ
ฮะ
ขายได้แล้วได้กำเงินแล้ว เท่าได้ล่ะนี่แม่ลูกครับ
เอาโยแม่ลูกนี่สามหมื่นห้า
ไอ้สองตัวนี่
แล้วลูกมาตัวนี้ตัวผู้รอๆนี่นี่
โอ้พี่ โอ้มันมาอยู่ไกลกันเขาก็ว่าเอิ้นแม่ลูกแล้ว โอ้ โอ้นั่นบ่ครับลูกมันลูกครู ลูกครูพร้อมขุนไปหาแม่ดู ไป ไปไปหาแม่ดูไป
สามหมื่นห้าพัน
โอ้สามหมื่นห้าพันลูกตัวผู้อ้วนๆตันๆเลย โอ้หักอยู่ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน แม่ลูกผูเนาะครับ ใหญ่เงา
ตัวนี้บอกสองร้อยเด้อ
สนใจมาเลือก ซื้อเลือกหาเลือกจับเลือกบายเบิ่งเอานะครับเด้อผู้ใดมักร้อยใดราคาใด วิดีโอนี้ผมก็จัดขึ้นทำเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮา เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับแล้วแต่เฮามาเบิ่งแล้วเฮาอาจจะมีถือโตถือเข้าตาอยู่แล้วครับ พ่อแม่พี่น้องก็ มาเบิ่งเอาวันเสาร์เนาะครับ เหลือแต่แม่ลูกเนาะครับ ของเจ้าเออ ในการในการ ไปเลยครับพ่อไปเลย
มาแล้วมาแล้วไปไปรถตอนนี้ยังกลัวไปมันยังเหม็น โอ้เราว่ามองเอาได้ห้าพันสามยังบ่เหม็นอยู่บ่ นะ
เท่าไหร่แล้วพ่อ
แม่เรา ฮะ เท่าไหร่ก็ โอ้ยก็บ่ได้เลยโจร ห้าพัน ร้อยไม้เลย
ผมกำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งอีกครับ เราเน้นการชมการนั่นนะครับซื้อขายกับมาเลือกเอา
ใช่เรามันหลายเราก็เลยเอาลงมาเนี่ย
ใดต้องการซื้อต้องการขายกับเขามาตลาดนะครับ เราต้องการเราเน้นในการรับชมบรรยากาศนะครับ
อย่าเอาได้สแกะ
เท่าใดล่ะพ่อนี่ขายแล้วบ่ แม่ลูกบ่
พอแล้วครับ ไม่รู้นะ
อ๋อเท่าใดหลายตัวน้อย
ร้อยเมตรห้าร้อย
หมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ดห้าร้อยราคาต่อรองได้
ได้ครับ
เราอีแม่ใหญ่เด้อครับ
แม่ใหญ่สี่พัน
หมื่นสี่ อ๋อสิบเอ็ดกับสิบสี่นะครับนี่สิบเอ็ดห้าร้อยราคาก็ต่อรองได้ นี่สิบสี่ สายขุนเอาไปขุนเขา ไปขุนข้าวเดียวกับหนาขึ้นแล้ว
เดี๋ยว
สายขุนนะครับเด้อ เบิ่งราคางัวมือวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบรรยากาศ การซื้อขายตลาดนัดเฮา คึกคักนะครับมื้อนี้ บรรยากาศ บรรยากาศ สวัสดีครับพี่เป็นไงได้ไหมตัว
เหลือตัวเดียวครับ
โอ้โอ้งัวสาว
แดงว่าสาม
งามเลยบ้านก็ได้ได้นี่
เก้าสอง
โอ้สองหมื่นสอง ผสมไปเลยยัง
ยังครับยัง
ยังบ่ผสม โอ้ได้การเนื้อได้เง่าดีเว้ย
ใจพ่อมันก็จะ
เศร้าสาม
อันนี้แม่ลูกเก้าสามห้าร้อยครับ
อ๋อนี่แม่ลูก
สองหมื่นสามห้าร้อย
โอ้สองหมื่นสามห้าร้อย
ครับของของเจ้าของก็ยันไปยังเก้าสามห้าร้อย
เพิ่นจักได้ อ่ามาตัวเดียวบ่
มาสองขายตัวหนึ่ง
ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอดสามหมื่นเลยครับ รอดสามหมื่น
ได้จักโตแล้ว หาได้จักโตแล้ว จะ กลับไปค่อยมาส่งให้เนาะ
เดี๋ยวผมไปส่งงานนะครับ
เอาไปคู่เลยเท่าใดเนี่ย ควาย
สิบจักหน่อยก็จะเจ้าว่า
โอ้ สองโตบ่ครับ
แม่นครับพื้นจักหน่อยนี่แหละ
นี่ยังควายแขะเหรอวะ <laughs> เบิ่งแล้วว่าเป็นยังไงเป็นอาเว้ย
บ่รับเลยเด้อบ่รับบ่ได้บ่ได้แก่จับลงมาได้
ต้องถามเพื่อนหมอตั้มด้วย
บรรยากาศนะครับตลาดนัดโคกระบือท่าแร่นะครับ ผู้ใดต้องการซื้อขายงัวควายก็มาที่ตลาดนัดท่าแร่นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ วิดีโอผมก็จัดทำขึ้นเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับรู้ราคา ได้เบิ่งบรรยากาศตลาดนัดเนาะครับ ผู้ใดอยากซื้ออยากขายก็ให้มาเลือกมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่แค่เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมตลอดคลิปเนาะครับผม ทุกคลิปที่พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมในช่องของผมก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนเลี้ยงนะครับ ราคาก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ พอใจถูกใจหรือเดือดร้อนหรือจำเป็น เฮาก็จำเป็นต้องขายต้องซื้อเนาะครับ
โอ้ย บ่ได้เงินงัวนะ ได้เงินเก่าคืน
เน้นชมบรรยากาศนะครับ ราคาบางทีเบอร์โทรหยังบางทีเฮาก็ บางคนเพิ่นก็บ่อยากให้รบกวนเนาะครับ ผมก็บ่อยากรบกวนเพิ่น ถ้าเฮามักตัวใดชอบตัวใด เฮาก็มาเลือกมาจับมาบายเอาเนาะครับ อันนี้ก็แค่เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับเช้าวันเสาร์นี้ผมก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ ผู้ใดสนใจก็ให้มาเลือกซื้อเลือกหา เลือกเบิ่งให้มันถืกตาถืกใจถืกเจ้าของนะครับ ถ้าเฮาจะเอาเข้าไปเลี้ยงนะครับเด้อ ผู้ใดจะเอาไปขุนก็มาเบิ่งเอา สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ